สวัสดีครับ กลับมาเจอผมอีกครั้งนะครับ ข้าวครับ กับช่อง Harvest2theMoon นะครับนะวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ทองคำประจำสัปดาห์กันว่า ในสัปดาห์หน้าจะมีมุมมองไปในทิศทางไหนบ้าง และมีข่าวอะไรที่มาเป็นผลกระทบกับเราบ้างนะครับ เราจะวิเคราะห์ทั้งเทคนิคแล้วก็ fundamental กัน ถ้าใครชอบคลิปดีๆ อย่างนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามเข้าไปดูในคลิปกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ที่ ทองคำนะครับใน Time Frame H4 หลังจากวันศุกร์ที่เราพาพี่ๆ live trade กันผ่านทั้งบ้านแดงนะครับ ทางช่อง YouTube นี้กับทาง TikTok นะครับ ก็พาพี่ๆบวกกันไป 6,000 กว่าจุดเนาะแต่ ไม่มาตามคาดการณ์ที่เราคาดการณ์ไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าเขาจะมีโอกาส push ตัวเองขึ้นมาแถวบริเวณ 4,200 นะครับ แต่เขาดันเลือกที่จะ sideway นะครับ sideway อยู่ในกรอบนี้เล็กๆนะครับ ประมาณหมื่นกว่าจุดมั้ง ประมาณหมื่นจุดครับ ที่เขา sideway แปลว่าเขาอาจจะมีการรออะไรบางอย่างอยู่เนาะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แบบภาพเต็มๆเลยนะครับ H4 ก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นโดยสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมว่ายังไต่ขึ้นมายก high ยก low เรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมีทำ double top ตรงนี้นะครับ แล้วมีการ push ลงมา แต่ยังไม่ทะลุ swing low ของ time frame H4 ลงไปนะครับ ฉะนั้นแล้วตรงนี้ยังเป็นโซนที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะ เราก็ไล่ตีกรอบไปเรื่อยๆนะครับว่า H4 บ่งบอกอะไรเราบ้างนะครับ มีตรงไหนเป็นอะไรบ้างอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น swing high ของเขา swing low ของเขานะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เขาโดน break high ขึ้นมา เราก็ตีไว้นะครับ ปึ๊บ ก็เป็นจุดที่เขาลงมาพักตัวพอดีนะครับ เป็นจุดที่เขาลงมาพักตัวพอดี นะ ใน H4 เราก็เห็นตรงนี้ อันนี้จะเป็นของ H1 นะครับ เราค่อยๆไล่แกะไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เห็นไหมครับว่า H4 swing low เขาอยู่ตรงนี้นะครับ swing หลักเขา แล้ว swing high เขาอยู่ข้างบนนี้นะครับ ตอนนี้ลงมาพักฐานในจุดที่เขา ทำการเบรกนะครับ ทำการ break high ขึ้นมาปุ๊บแล้ว pull back ลงมา retest ครับ ซึ่งมีการปฏิเสธราคาหลายรอบพอสมควรเนาะ ตรงนี้ก็อาจจะมองได้ว่าแนวนี้ยังรับได้อยู่นะครับ หรือมีคนยังสนใจที่จะช้อนขึ้นอยู่ในบริเวณนี้ค่อนข้างมากแล้วกันนะครับ ราคามันเลยมีการปฏิเสธราคาขึ้นไปค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ พยายามที่จะทะลุลงมาหลายรอบ แต่มีการดึงคืนขึ้นไปอย่างรุนแรงเนาะ แต่ว่ามีคนสนใจในแนวนี้นะครับ ปรับเข้าไปใน time frame H1 ครับ H1 ตอนนี้บางคนบอกว่าเอ้ย ตอนนี้เป็นเทรนขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเขามองภาพโครงสร้างแค่ตรงนี้ก็ใช่ครับนะฮะเริ่มมีการกลับตัวใช้คำว่าเริ่มนะครับ เพราะว่าทำทรงของ double top ซึ่ง double top ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น pattern นะครับ pattern ในการกลับตัวนะ แล้วทำการหลุด swing low ตรงที่ทำ double top มานะครับ มีการหลุด swing low ตรงนี้ลงมา มีโอกาสที่ราคาเนี่ย อาจจะ pull back กลับไปเหมือนในสัปดาห์ที่แล้วที่ผมบอกว่าอาจจะมีโอกาส pull back ขึ้นไปแถวบริเวณ 4,200 แล้ว test บริเวณโซนนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยเลือกนะครับ ว่า จะพุ่งทะลุขึ้นไปต่อทำ new high ใหม่ไหมเนี่ยเป็นภาพนี้หรือ จะเป็นการ ขึ้นมา test แล้วทุบลงครับ ขึ้นมา test แล้วทุบลงต่อ ก็จะเป็นการ continue ในการส่วนของขาลงแบบโดยสมบูรณ์เนาะ ซึ่งภาพของการลงแบบโดยสมบูรณ์คืออะไรครับ คือ ราคาต้องอะไรครับ ไม่ทำ high ที่สูงกว่า high เดิมใหม่นะครับ นะราคาต้องไม่ทำสูงกว่า high เดิม แล้ว low ทำต่ำกว่า low เดิม อันนี้เขาเรียกว่า pattern ขาลงเริ่มมาแล้วนะครับ พูดง่ายๆคือเป็นจุดเหมือนจุดกลับตัวชุดแรกนะครับ ฉะนั้นแล้วพี่ๆต้องมองว่า ราคาต้องไม่ทำ high ที่สูงกว่า high เดิมใหม่นะครับ และ 2 คือ low ต้องลงไปทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิมนะครับ ถึงจะเป็นทรงของ ขาลงแล้วเราก็จะสามารถกดขาลงลงมากันได้นะครับ ซึ่งเป้าถัดไปที่เขาจะลงไปถึงเนี่ยถ้าดูใน time frame H1 เนี่ย ก็จะมีโซนบริเวณโซนนี้นะครับ โซนที่ราคามีการแท็กกันหลาย ๆ รอบนะ บริเวณโซนนี้นะครับ คือแถวบริเวณ 3810 จนถึง 3780 นะครับ กรอบโซนล่างนู้นเลยนะครับจะเป็นการช่วงพักตัวเนาะ สุดท้ายก็จะมาพักแถวนี้ต่อนะครับ นี่ แถวบริเวณ 3633 จนถึง 3610 นะครับ ถ้าเขาเป็นขาลงซึ่งตอนนี้เรายังไม่สนขนาดนั้นนะครับ เราก็วางตัวเลขไว้ประมาณนี้ก่อนนะ ส่วนถ้าเป็นขาขึ้นก็ง่ายเลยครับนะครับ ต้องเบรก 4200 ขึ้นไปได้นะครับ หรือว่า 4,200 ขึ้นไปได้ก็จะไปเจอที่ swing high นะครับ อยู่ที่ 4365 นั่นเองเนาะ แต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันแค่เป็นการเริ่มต้นในการที่จะกลับตัวเฉยๆ ซึ่ง ยังไม่มีการ confirm ใดๆว่ามันจะกลับตัวลงตรงนี้นะครับ ผมว่ายังมีมุมมองว่าขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่นะครับจนกว่าจะทำ swing high ที่ไม่สูงกว่า high เดิม และ swing low ที่ต่ำกว่า low เดิมมาให้เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นการ confirm ครับ ซึ่งถ้าใคร อยากจะถือขาลงนะครับ ถ้าใครอยากจะถือขาลง แนะนำว่า ให้หลุด swing low แถวบริเวณ 4050 ลงมานะครับ จนถึง 4015 เนี่ย หลุดลงมาได้เนี่ย ราคาจะมา test แถวแถวบริเวณ 3960 นะครับ 3960 จนถึง 3940 หลุดลงมาได้ก็จะมาเจอที่สวิงล่าง 3800 นะครับ ประมาณนั้นบวกลบประมาณ 600-700 จุดนะครับ อ่ะ เข้าไปดูใน time frame เล็กกันครับ ถ้าสมมุติใครอยากที่จะเข้าออเดอร์ไวแล้วกันนะครับ เข้าออเดอร์ไวในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ เข้าออเดอร์ไว ก็ราคานะครับ ต้องเบรกแถวบริเวณราคานี้ขึ้นไปก่อนนะครับ คือ swing high เดิมเขา อยู่ที่ 37 31 โทษครับ อยู่ที่ 4137 นะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็ต้องไป test แถวบริเวณ 4,200 นั่นแหละนะ test แถวบริเวณนี้นะครับ 4,200 แต่ถ้าเขาจะเลือกเป็นขาลงก็ต้องรอเบรกทะลุแถวนี้ครับ นะ54 จนถึง 50 นะครับ เป็นจุดที่เป็นแนวรับสำคัญของ time frame H4 นะครับ ก็ถ้าหลุดลงไปได้ก็จะไปเจอกันที่ แนวรับหลักของ H4 เลยนะครับ กรอบล่างนู้นนะ อยู่แถวนี้ครับ ตัวเลข 3960 นะครับ เป็นกรอบโซนนั้นไปนะ ภาพโดยรวมผมขอสรุปว่าเทรนยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ จนกว่า นะครับ จนกว่าจะมีการทำ swing low ที่ ต่ำกว่า 54ถึง50 ลงไป อันเนี้ย อาจจะเริ่มมีการกลับตัวในฝั่งของขาลงมาแล้วนะครับ ลงมาจนถึง 96 แล้วโดนทะลุลงไปต่อเนี่ย swing low หลักสำคัญของเขาคือตรงแถวนี้ครับ 3960 นะฮะ ถ้า H4 โดนทำลายได้แปลว่า time frame ใหญ่ มีการกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าใน time frame H1 นะครับ ถ้าอยากจะถือขาลงมาก็คือรอหลุดแถว 4050 ลงมานะครับ จบไปแล้วในส่วนของ Technical นะครับ มาดูส่วนของ Fundamental กันบ้างนะครับ หรือว่าข่าวสารต่างๆนะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้US government เนี่ย ไอตัว US government shutdown เนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีประกาศออกมานะครับในวันที่ 26 เนาะ ฉะนั้นแล้วเขาก็ยังจะทำการปิดตัวอยู่ต่อไปนะครับ ข่าวพวกที่ขึ้น tentative เนี่ย ก็คงยังต้องเลื่อนต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะมาดูในวันจันทร์ที่ 27 ครับ วันจันทร์ยังไม่มีข่าวอะไรที่น่าสนใจขนาดนั้นนะครับ ยกเว้น ของผู้ที่เล่นพวกคู่เงินออดนะครับ ก็จะมีตัว government มาคุยนิดๆหน่อยๆนะครับ มาดูในส่วนของวันอังคารที่ 28 ครับ มาในช่วงตอน 3 ทุ่มนะครับ ใน Richmond Manufacturing Index นะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ จากติดลบ 17 นะครับ เหลืออยู่แค่ลบ 14 เท่านั้นเองนะครับ ส่งผลให้ US อาจจะกลับมาแข็งค่าได้ในระยะสั้นนะครับ แต่ข่าวโดยรวมยังไม่มี Impact มากขนาดนั้นนะครับ ในช่วงของวันอังคารนะ ส่วนตัวของ CB Consumer Confidence ก็ยังคงเป็น tentative เหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะเลื่อนต่อไปนะ มาดูในส่วนของวันพุธครับ วันพุธทางออดมีประกาศ CPI ก็น่าสนใจที่ใครจะไปเล่นออดยูหรือ ออดอะไรต่างๆนะครับ ที่คู่กับตัวออดนะ ก็น่าสนใจที่จะเข้าไปเล่นนะครับ ส่วนของ US ครับ จะมาช่วง 3 ทุ่มเช่นเคยครับ เป็น pending home sales ครับ ก็คือการ ต่อคิวในการที่จะขายบ้านนะครับนะ คาดการณ์ว่าจะปรับตัวลดลงนะครับจาก 4.0% นะครับ เหลืออยู่แค่ 1.7% ส่งผลให้ US อ่อนค่าแน่นอนครับ นะ US อ่อนค่าแน่นอนแล้วทองคำอาจจะมีการกลับตัวดีดขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่าการขายบ้านเนี่ยมีอัตราน้อยลงนะครับ ไม่ใช่การขายบ้านการต่อคิวครับ pending เนาะ นะครับในการที่จะรอขายบ้านนะครับ มาในส่วนของพุธข้ามมาคืนพฤหัสครับ นะฮะพุธแล้วข้ามมาเป็นตอนตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งเนี่ย มี Federal Fund Rate ครับคาดกันว่าจะ cut rate ลงนะครับ คาดการณ์ว่าจะ cut rate ลงนะครับจาก 4.25% เหลือ 4.0% นะครับส่งผลให้ US อาจจะอ่อนค่าลงไป นะครับอาจจะอ่อนค่าลงไปเพราะว่า เงินอาจจะไม่หลั่งไหลเข้าสหรัฐเหมือนสมัยก่อนแล้วที่Federal Fund Rate เนี่ยอยู่ที่ 4.5% นะครับพูดง่ายๆคือ คนที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้อัตราผลตอบแทนที่ลดน้อยลงนั่นเองนะครับตัวนี้อาจจะทำให้ US อ่อนค่าลงไปมากๆนะครับถ้าออกมาตามคาดการณ์หรือต่ำกว่าคาดการณ์นะครับ นะส่งผลให้ US อ่อนค่าทำให้ทองเนี่ยอาจจะบินขึ้นไปทำนิวไฮก็เป็นไปได้อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งประกาศตัวเลขออกมาเสร็จแล้วนะครับก็ยังมี FOMC นะครับ Press Conference ออกมาด้วยนะครับก็จะมีการประชุมของ FOMC กันด้วยนะ ในช่วงของวันพุธข้ามมาเป็นวันพฤหัสนะครับ ตรงนี้ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับถ้าใครเทรดวันพุธ แล้วกะจะถือข้ามคืนนะครับมาวันพฤหัส ระมัดระวังตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนวันพฤหัสครับ วันพฤหัสก็ยังคงเป็น tentative เกี่ยวกับตัว Advanced GDP quarter ต่อ quarter เนาะ นะครับตัวนี้ก็ยังจะไม่มีตัวเลขที่จะประกาศออกมานะครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของ US shutdown นะครับ ฉะนั้นเราก็ข้ามไปครับ วันศุกร์ครับวันศุกร์ก็คงเป็น tentative เช่นเคยนะครับเป็นตัวข่าวของ Core PCE นะครับ กับ Employment Cost ด้วยนะครับโอ้โห ช่วงนี้ข่าวเด็ดๆดังๆนี่ขึ้น tentative หมดเลยนะครับ คนที่สายเทรดข่าวก็ ช่วงนี้ก็สู้ๆนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็สู้ๆนะฮะ แต่ในส่วนของวันพฤหัสผมข้ามไปขอโทษนะครับ วันพฤหัสมันมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งคือ ช่วง 2 ทุ่ม 45 ครับ นะครับ ฝั่งยุโรปครับมี ECB Press Conference อันนี้อาจจะมีผลกระทบเล็กๆน้อยๆนะครับกับทองคำเรา ฉะนั้นแล้ว ถ้าใครชอบเล่นการผันผวนอาจจะไปเล่นของ EU หรือว่าพวก EJ นะครับ EG อะไรเงี้ย น่าสนใจนะครับ เพราะว่าทาง Europe Central Bank เนี่ยเขามีการ ประชุมกันนะครับ ลองดูว่าเขาจะมีมุมมองไปในทิศทางไหนกันบ้างเนาะ ซึ่ง สรุปโดยรวมหลักๆ พระเอกในงานนี้ก็คือตัวของ Fed นะครับ ก็คือ Federal Fund Rate เนี่ยก็คือเขาจะทำการลดอัตราดอกเบี้ยตามคาดการณ์หรือเปล่านะครับ ถ้ามีการลดแน่นอนว่าทองน่าจะบินแน่ๆนะครับ ฉะนั้นแล้วสัปดาห์นี้ที่น่าสนใจที่สุดก็คือข่าวตัวของการ cut rate นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์ข่าวภาพรวมนะครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์เทคนิคไปให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ กับการวิเคราะห์แบบนี้แล้วก็มีข่าวผสมปนเปไปด้วย ก็สามารถติดตามช่องนี้ได้นะครับ กดติดตามข้างล่างไว้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ